ว่าไอ้สื่อยังก็ไอ้โอมันตินน่ะให้มันเรียเอา โอมันติน
มันกินอยู่บ่มันบ่กิน อร่อยไหมลูก
พอคือกัน
ด้วย
อร่อยค่ะว่าอย่างเงี้ย
บ่แม่นดอก
ค่ะ
ไอ้ ไปกับเจ้าของมันบังคับได้ไปกับเฮามันบ่กล้าเอาเลย
ด้วย
เมื่อกี้ไปดูรถอะไรมา
อร่อยไหม
หนู
ไปดูรถอะไรมาเมื่อกี้
หนู
นั่งนั่งงานย่าหยวนยังยุ่งไล่ต่อที่สี่หาโตแหละแขนขา
มามานั่งนี่มานั่งนี่
ย่ายนั่งหันแป๊บเดียวยังได้แล้ว หลายตุ้มน่ะ
ไปนั่งแค่ข้างบน ทางนี้ เบิ่ง ว้าย อือ อือว่าสั่น <laughs> แซ่บปะ อืม กินแล้วก็เหนียว กินแล้วก็เหนียว แซ่บบ่ อมที่ละลูกโอ้ย กินไอติมโดดเอา เออ แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
เจ็บ
เจ็บ เจ็บ เจ็บหลายบ่
ไหน
หลาย <laughs> เจ็บหลาย บอก ให้ตากินด้วยไหม นู่นตามาแล้ว ตากินด้วยไหม โอ้ยตากินด้วย
แซ่บปะ
แซ่บ <laughs>